จริงๆมีเคยไปคุยกับหลายๆที่มาแต่อย่างที่บอกว่าความสบายใจเป็นสิ่งสำคัญใน process แล้วกันพอเราไปคุยกับหลายๆที่มาบางครั้งเนี่ยเราต้องรอพอเรารอ 3-4 ชั่วโมงในการนั่งเนี่ยบางครั้งเราความเครียดมันเกิดขึ้น2เรารู้สึกว่าพอเราคุยเนี่ยเราถามคำถามบางคำถามเนี่ยกับคำตอบที่เราได้รับ
มันไม่เคลียร์มันไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเรามาที่เนี่ยครั้งแรกคือรู้สึกว่าประทับใจมากเพราะว่ามันคลายความกังวลไปทุกอย่างเลยต้องชมคุณหมอแพรวเพราะว่าเขาอัธยาศัยดีมากแล้วก็ friendly แล้วเขาเป็นคนที่ละเอียดมากอะค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเรามีคำถามอะไรอะเขาจะตอบแบบชัดเจนเห็นภาพทุกอย่างเขาก็เลยแบบรู้สึกว่าเอองั้นเอาที่นี่ดีกว่าเพราะว่าที่นี่ระบบทุกอย่างมันก็ดีไปหมดเลยอะค่ะแล้วก็พี่พยาบาลเขาก็น่ารักมากๆมองปุ๊บเห็นภาพเลยว่าอ๋อมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้คือเข้าใจง่ายทุกคนแบบให้คำตอบแบบเหมือนเขารู้จริงอะค่ะใช่แล้วเป็นทุกคนเป็นแบบ professional ก็เลยรู้สึกว่าเออเอาที่นี่เลยแบบมาปุ๊บตัดสินใจเลยบอกสามีกับคุณแม่ว่าเลือกที่นี่เลยค่ะที่แรก
ใน process อ่ะก็ต้องเตรียมตัวแล้วกันเราก็เตรียมตัวมาในระยะหนึ่งก่อนเริ่มเก็บไข่นะครับแต่ช่วงนั้นก็พอเตรียมตัวคุณหมอก็จะให้มีทานยาแล้วก็พอทานยาเสร็จปุ๊บก็จะเริ่มฉีดตัวฮอร์โมนต่างๆซึ่งอันนี้ก็เป็น process ตามหลักปกติของ IVF นะครับแล้วก็เข้ามาตรวจทุกๆประมาณสัก 2-3 วันเนี่ยต้องมาตรวจค่าฮอร์โมนว่าฮอร์โมนเป็นยังไงอะไรต่างๆแล้วก็มีอัลตราซาวด์ที่เกิดขึ้น
ใช่แล้วก็เสร็จแล้วก็ขั้นตอนการเก็บไข่พอเก็บไข่เสร็จแล้วเราก็จะกำหนดระยะเวลากับคุณหมอแพรวได้ว่าเราอยากจะใส่น้องเข้ามาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแจ้งคุณหมอแพรวว่าเราอยากใส่ช่วงนี้ช่วงนี้แล้วก็เข้ามาแล้วก็ให้เขาใส่ได้เลยคือทุกอย่างสะดวกสบาย
เวลาเราตอนเราดูวิดีโออาจจะรู้สึกมันดูยากแต่พอเราดูเจ็บเนาะ
มันดูเจ็บแต่มันไม่เจ็บเลยอะ
แต่ว่าแรกๆก็อาจจะมีผิดมีถูกนิดนึงแหละแต่พยาบาลก็สอนดีครับแล้วก็
ใช่คุณพยาบาลสอนก่อน
พอคุณพยาบาลสอนแล้วเราก็ลองไปปรับแต่ช่วงสักครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยอาจจะงงๆหน่อยแต่หลังจากนั้นก็ปกติละ
ใช่ตอนแรกนึกว่าจะเจ็บแต่มันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะวันนั้นจริงๆมันควรจะเป็นวันที่เครียดแล้วก็ตื่นเต้นมากแต่ว่าพอมาถึงปุ๊บมันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยเพราะว่าคุณหมอแพรแล้วก็พี่พยาบาลนะคะเขาคุยกับเราให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายอะค่ะเหมือนเราไม่ได้รู้สึกอ้าวเสร็จแล้วเหรอแบบทุกอย่างมันง่าย easy ไปหมดเลยก็เลยรู้สึกว่าเออดี <laughs> มันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะค่ะทุกอย่าง flow ไปได้ด้วยดี
จริงๆอาจจะต้องชมทีมงานครับเพราะว่าอย่างที่บอกความเป็น professional พอเราสบายใจแล้วก็ทีมงานเป็น professional เนี่ยมันทำให้ภรรยาสบายใจด้วยไม่เครียดด้วย
ไม่เครียดด้วยใช่จากเป็นคนที่แบบวิตกจริตวิตกกังวลก็แบบโอ้พอเข้ามาปุ๊บไม่ได้มีอะไรนี่นาอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะตื่นเต้น
ตื่นเต้น <laughs> ตอบได้ทั้งคู่ว่าตื่นเต้นตื่นเต้นตั้งแต่วันเก็บไข่จนได้ตัวอ่อนจนตรวจโครโมโซมโอ้ตื่นเต้นตลอดเวลาช่วงนั้น
<laughs> ใช่ร้องไห้แบบว่าโอ้ยแบบท้องแล้วจริงๆตอนคุณหมอบอกว่าโอ้ยท้องแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่แล้วก็สามีก็ร้องไห้กันหมด
น้ำตาแทบเก็บไม่อยู่
คุณหมอแพรวก็น่าจะร้องด้วย <laughs> น้ำตาไหล
ภรรยาเราร้องไห้ไปแล้ว
ใช่ เป็นความรู้สึกที่แบบบอกไม่ถูกค่ะว่าอุ๊ยเราจะเป็นพ่อแม่คนแล้วอะไรเงี้ยคือจริงๆอยากได้ทั้งสองเพศเลยแต่ว่าแบบคนแรกก็อยากได้ลูกผู้ชายก่อนเนาะเราก็เลยเลือกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคนที่สองก็จะเลือกผู้หญิงเหมือนกันก็คือเก็บไว้หลายฟอง
ตื้นตัน ที่ได้ตัวอ่อนมาได้ทั้งสองเพศเลยครับทั้งหมดเลยแต่ก็เราพอดูคุณภาพต่างๆแล้วกันแล้วก็เราก็เลยเลือกกันเป็นผู้ชายก่อนในมุม
ตอนนี้ก็ท้องได้4 เดือนแล้วค่ะรู้สึกดีประทับใจกับ GFC หลายหลายข้อเลยเนาะข้อแรกคือคุณหมอแพรว <laughs> ต้องคือเรารู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้คุณหมอแพรวมาดูแลพวกเราอะค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คืออย่างที่บอกก็คือเขาเป็นคนที่แบบน่ารักอะแล้วก็คือเราถามอะไรไปเหมือนคลายข้อสงสัยทุกอย่างอธิบายจนเราเห็นภาพจนแบบไม่เข้าใจก็อธิบายต่ออธิบายซ้ำจนกระจ่างมากๆคุณแม่สามีก็รู้สึก happy อีกอย่างหนึ่งคือพี่พยาบาลเขาน่ารักจริงๆอะค่ะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้คือเขา service ดีเหมือนมาแล้วไม่ได้เครียดอะไรแบบนั้นมาแล้วเราก็รู้สึกผ่อนคลาย เนาะคลายความกังวลไปเยอะเลย
ใช่ คือเหมือนอย่างเงี้ยถ้าในมุมเนี่ยเวลาเราไปโรงพยาบาลอะข้อกำหนดอย่างหนึ่งคือเราต้องรอพอรอเนี่ยเนื่องจากว่าแต่ละเคสไม่เหมือนกันแล้วก็มันมีเคสอื่นๆเข้ามาแทรกแต่พอเรามาที่ GFC เนี่ยเราคลินิกเฉพาะทางแล้วกันซึ่งความเป็น professional ด้านนี้เขามีเต็มร้อยอยู่แล้ว
ใช่
พอเราเข้ามาปุ๊บเรารู้สึกว่าบางอย่างเราไม่ถูกกดดันจริงๆเรื่องเวลาเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าถ้าเราสมมติเราเข้ามาเราต้องรอมัน 4-5 ชั่วโมงในการกว่าจะได้ปรึกษาในแต่ละครั้งเนี่ยความเครียดจะตกอยู่ที่พ่อแม่แล้วกันใช้คำนี้นะซึ่งแต่พอมาหนึ่งระยะเวลาเราไม่ได้ เขาเรียกว่าระยะเวลาก่อนจะปรึกษาคุณหมอเนี่ยไม่เกินสักครึ่งชั่วโมงเรารู้สึกว่าเอ้ยเราสบายใจนะเรามาปุ๊บเรากระชับขึ้น2พอคุณหมอเวลาเราคุยกับคุณหมอเนี่ยรู้สึกว่าได้คำปรึกษาอย่างเรื่องนี้เราไม่เข้าใจเราถามไม่ว่าจะเป็นทั้งพยาบาลทั้งคุณหมอเนี่ยการฉีดยาตัวนี้หรือการทานยาบางครั้งเวลาการคลาดเคลื่อนต่างๆเนี่ยเราพอเรารู้สึกเราอาจจะกินช้าไปนิดนึงหรือช้าไปครึ่งชั่วโมงเรารู้สึกว่าเรามีความกังวลแต่พอคุยกับคุณหมอคุณหมอโอเคไม่มีปัญหาจริงๆยามันออกแบบมาให้เกินมาชั่วโมงนึงอยู่แล้วคุณกินบวกลบครึ่งชั่วโมงเราโอเคอยู่ซึ่งจริงๆแล้วมันสร้างความสบายใจให้เราซึ่งได้คำตอบค่อนข้างรวดเร็วตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยผมว่าในจุดสำคัญเลย
มันกระชับ ใช่ ใช่ใช่ทุกอย่างมันเป็นแบบตามที่เราจัดสรรเวลาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออยากได้รูปปีมังกรด้วยก็เลยรู้สึกว่าเอออย่างนั้นแบบเอาเวลานี้แล้วก็ปรึกษากับคุณหมอแพรว่าถ้าเราใส่เวลานี้เดือนนี้จะได้ไหมจะทันไหมก็ทันอย่างที่คิดอย่างที่อยากได้สมหวังดังใจ
พอดี พอดีพอดี พอเรานั่งทำ research มาเราดูไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆหรือ search หาข้อมูลมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จริงๆต้องบอกทุกคนก่อนว่า IVF เป็น method ที่มีมานานมากละเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าเกิน 20 ปี 30 ปีด้วยซ้ำซึ่งจริงๆแล้วความเสี่ยงทุกอย่างมันถูกปิดไปหมดละปัจจุบันนี้ผมว่าด้วยในเทคโนโลยีปัจจุบันแล้วก็การแพทย์ปัจจุบันเนี่ยผมว่า IVF อาจจะ เป็น standard ที่เพิ่มความมั่นใจให้กับพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่แล้วหรือใครที่มีความรู้สึกว่าฉันธรรมชาติแล้วยังมีคำถามอยู่ ลองเข้ามาปรึกษาก็ได้ผมว่าอันนี้ทาง GFC น่าจะให้คำปรึกษาได้ดีกว่าคำแนะนำของเราแล้วกันนะครับแต่ถ้าในมุมมองของทางผมผมมองว่าอย่างที่บอกว่าเราเลือก GFC เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราต้องการความเป็น professional พอเข้ามาปุ๊บเราเห็น process ต่างๆ จริงๆ IVF ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด อาจจะมีความปลอดภัยสูงในระดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำ
ใช่เพราะว่าอันนี้เราใส่ครั้งแรกก็ติดเลย ใช่